มาครับ มาวันที่ฝนตกนี่นะ <laughs> เมื่อวานไม่ตกนะครับ โอ้โหวันนี้ ตกทั้งวันแน่ๆเลยผมว่า มันครึ้มทั้งวันเลยครับ แดดไม่ออกเลยนี่ครับประมาณ8 โมงกว่าแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมเบ็ดตกกันเลยดีกว่า <laughs> ผมมีเบ็ด3ไซส์ครับมีเล็กสุด แล้วก็รองแล้วก็ตัวสีทองครับ อันนี้ไซส์เล็กเลยครับ เล็กกระจิ๊ดเดียว ดูนิ้วก้อยไหมครับ เล็กมากนะครับ ตัวเล็กจริงๆแล้วก็ มี ลูกหมุนกับ stopper แล้วก็ ทุ่นครับ ทุ่นเล็กครับอันนี้ไซส์ L แล้วก็มี N นี้ก็ประมาณ8 ปอนด์ครับ ตกปลาเล็กใช้อุปกรณ์เล็กๆครับเวลาปลากินมันจะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร มันจะได้รู้ว่าปลามันมีกำลังเยอะขนาดไหนครับคันผมก็ใช้คันชิงหลิวครับ อันนี้ครับคันชิงหลิวครับ คันนี้ก็ยาว 2.7 ครับ อ่อนมาก ปลายอ่อนมากเลย <laughs> ไอ้คันที่ผมทำหักนะครับเนี่ยรอยต่อมา ยังใช้งานได้อยู่ครับ ตกล่องเล็กๆเนี้ยเราใช้ขนาดนี้ก็กำลังดีครับไม่เกะกะไม่เทอะทะจนเกินไปครับผม อันนี้ก็ เราก็มาฝึกตกปลา แบบว่า จะเรียกว่าไง แบบง่ายไหมง่ายมันก็ง่ายนะแต่ไม่รู้ว่าจะยากหรือเปล่า <laughs> ต้องดูว่าปลาจะกินด้วยหรือเปล่าครับ จากหมายง่ายๆอาจจะเป็นหมายยากๆก็ได้ครับเราก็มาฝึกตกแบบนี้ก่อนครับ ด้วยการใช้ขนมปัง อันนี้ขนมปังผมเพิ่งตั้งชื่อมาครับขนมปัง work แต่ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่านะครับตั้งชื่อให้ work ไว้ก่อน เพิ่งคิดว่ามันจะชื่ออะไรดีก็เลยลองตั้งชื่อนี้ดูครับ ก็ จะใช้ขนมปังนี้ตกไปเรื่อยครับ อะไรที่ผม พอมีความรู้เกี่ยวกับขนมปังในการตกปลาผมก็จะเอามา บอกนะเพื่อนๆทุกคนนะครับว่า มันจะเป็นลักษณะไหนขนมปัง จะเป็นยังไงอะไรยังไงประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับขนมปังในการตกปลาครับผมเราก็มาเริ่มทำเบ็ดกันเลยครับ อันนี้เป็นสายยาวนะครับ เราก็จะใส่ stopper เข้าไปก่อนครับ ที่ผมใส่ stopper นี่ไม่ใช่หรอกเพราะว่า บางทีผมเคยเจอแบบว่าใส่ทุ่นลอยไปแล้วมันหลวมนะครับ ก็เลยใส่ stopper ดักไว้ทีนึงครับอันนี้ครับ นี่ครับใส่ stopper ดักไว้แล้วก็ใส่ทุ่นลอยครับ มันมีห่วงแล้วก็ลอยเข้าไปเลย ลอยเข้าไปปึ๊บ แล้วก็ดึง อึ๊บ กันมันรูดอีกทีครับผมเคยเจอแบบใส่เข้าไปแล้วทุ่นมันรูดมันหลวม ก็เลยใส่กันให้มันฟืดไปเลยครับให้มัน มีตัวล็อกอีกทีนึงไปเลย แล้วก็ตามด้วยลูกหมุนครับ เราก็ ใช้วิธีแบบ เงื่อนที่เราถนัดที่สุดครับเอามาสักเงื่อน <laughs> เงื่อนที่ผมใช้ก็ พันพันพันแล้วก็ แย่เข้าไปรูเดิมเนี่ยครับ แล้วก็ดึง เงื่อนตกปลามีเยอะครับเราเลือก เงื่อนสักเงื่อนหนึ่งที่เราถนัดที่สุดครับ อันนี้เป็นสายสั้นนะครับเดี๋ยวผม ผูกเกี่ยวกับ ตะขอเบ็ดแล้วก็ มาติดกับลูกหมุนครับผม ผมจะใช้ประมาณสักคืบกว่าๆครับ แต่น้ำมันตื้นนะน่าจะไม่ถึงคืบหรอกครับ ก็นี่ พัน สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ร้อยกับ รูนี้ ไหนอะ ฝนเริ่มซาแล้วครับฝนเริ่มหยุดแล้วโอเคครับเดี๋ยวผูกเบ็ดเลย เดี๋ยวผมจะ ใช้เบ็ดตัวเล็กสุดก่อนนะครับ ใช้เบ็ดตัวเล็กสุดเลย เพราะว่า วันนี้มาตกปลาเล็กครับ ใช้เบ็ดเล็กๆเลย ร้อย ห่างจาก ลูกหมุนประมาณไม่ถึงคืบครับ มันเล็กค่อนข้างจะผูกยากนิดนึงครับ สัก 4-5 รอบ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับมีเบ็ด ลูกหมุน แล้วก็ทุ่นลอยครับ ก็เดี๋ยวเราก็เอาไปมัดกับ คันชิงหลิวของเราเลย นี่เป็นสายอันนี้ผมก็ผูกติดกับปลายคันเบ็ดเรียบร้อยนะครับ ก็ จะเหลือไว้ประมาณสัก ศอกกว่าๆครับจากด้ามจับเรา อันนี้ตะขอเบ็ด นะครับแล้วก็ นี่ครับด้าม จากมือผมนี่ถึงเนี่ยประมาณสักศอกกว่าครับเวลาเรายกปลามันจะได้ ปลาจะได้ถึงตัวเราเลย วันนี้ก็เป็นขนมปังที่เราใช้ตกวันนี้นะครับ ขนมปังเวิร์กนะครับ เดี๋ยวดูสภาพถุงนี้ กับถุงนี้ ถุงนี้ไม่เป็นไรเลย ดูวันนี้เละเลยครับ มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับนี่เลย อร่อยไหม นี่มันขนมปังที่พ่อจะเอาไปตกปลาไม่ใช่เหรอ เรียบร้อยครับลูกสาวผมไปแท้กินครับไม่ต้องสงสัยนะครับว่าขนมปังนี้เรากินได้ไหม ลูกสาวผมซัดให้ดูเลยครับผมโอเคเราไปเกี่ยวเบ็ดกันดีกว่าอันนี้เป็นขนมปังใหม่นะครับ เดี๋ยวผมมาจะทำคลิปอธิบายนะครับว่า ขนมปังใหม่กับขนมปังเก่านี้มันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ลอง ปั้นแบบนี้ดูก่อนนะครับให้ตะขอเบ็ดมันโผล่มาหน่อย ดูว่าปลามันจะกินลักษณะไหนครับแล้วเราก็ เปลี่ยนเทคนิคการเกี่ยวเหยื่ออีกทีครับเดี๋ยวลองดูก่อนครับว่าแบบนี้จะได้ผลหรือเปล่าครับผม ได้แล้ว ได้แล้วครับ นี่ปลาอะไรไม่รู้ ตัวนิดเดียว มันเหมือนทรงมันเหมือนปลาหมอนะ แต่มันมีจุดอะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันคือปลาอะไรเหมือนกัน ได้นะครับตัว เดี๋ยวผมจะทำสถิตินะครับว่า <laughs> ผมได้ตัวเล็กขนาดไหนครับผม โอเค นี่ครับ ประมาณนี้ครับ โอเค ไปแล้ว ตัวแรกมาแล้วครับไม่แห้วนะครับวันนี้ เอาต่อครับต่อ ออกมาแล้วครับ ทรงมันเหมือนปลาหมอนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันใช่หรือเปล่า มันเหมือนปลาหมอปลาหมอนาปลาหมอไทยครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย โอ้ยติดติดติด ตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ เดี๋ยวผมลืมไปนะครับว่าน้ำตรงนี้ถ้าข้าวมัน จะเกี่ยวแล้วครับน้ำมันจะแห้งหมดเลยครับ อันนี้ก็คือปลาหมอแน่ๆครับปลาหมอนาปลาหมอไทยครับผม นี่ครับกินขนมปังนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยที่อื่นนะครับที่น้ำมันไม่แห้งนะครับเพราะว่าผมลืมไปว่า ตรงนี้เดี๋ยวเขาเกี่ยวข้าวแล้วน้ำมันจะแห้งหมดเลยเพราะเขาต้อง ให้พื้นมันแห้งด้วยครับ ก็เดี๋ยวเอาไปปล่อยที่อื่นครับ ลงปุ๊บกินปั๊บ แต่วัดไม่ติดครับ ลากละลากละ อุ้ย ไม่ติดครับ เอาแล้วโดนแล้ว อันนี้ก็คือ ปลาสร้อยขาวนะครับ อันนี้คือปลาสร้อยขาว อันนี้ก็คือปลาไทยนะครับ ในนี้ไม่มีแค่ปลาหมอนะครับได้ปลาสร้อยมาอีกหนึ่งครับผม ก็คือปลาหมอ นี่ตัวใหญ่ขึ้นครับ เริ่มขยับไซส์ขึ้นมาครับผม ครับอันนี้ตัวใหญ่ นี่ครับเวลาเราใช้คันเล็กเบ็ดเล็กเราจะรู้อาการสู้ของปลาครับ โอ้ นี่ครับ ตัวใหญ่เลย เริ่มขยับไซส์ครับ เอาอีกแล้วครับไซส์ใหญ่อีกแล้ว ไซส์ใหญ่อีกแล้วครับ ไซส์ใหญ่ครับวันนี้ วิธีเกี่ยวเบ็ดที่ได้ผลที่สุดตอนนี้คือเอาขนมปังมาไงครับ แล้วก็ บีบตรงนี้ครับ บีบตรงที่เรามัดเชือกกับเบ็ดครับ บีบตรงนี้ให้แน่นๆแล้วก็ปล่อยตรงนี้ไว้ครับ ให้ปลามันตอดแล้วมันอมปลามันอมปุ๊บแล้วมันก็ลากไปเลยครับผม ใหญ่อีกแล้วตัวใหญ่อีกแล้ว ใหญ่กว่าเมื่อกี้ครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ โอ้โหตัวนี้ ตัวใหญ่เลยครับ ใหญ่กว่าเมื่อกี้ ตอนนี้ปลามันเริ่มขยับไซส์นะครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ ขนมปังคาปากอยู่เลยครับ มันเริ่มขยับไซส์เราก็เปลี่ยนเบ็ดเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นครับใช้ตัวนี้เลย ปลามันไซส์ใหญ่ขึ้นเราก็ ขยับเบ็ดใหญ่ขึ้นครับ ก็ได้ตัวใหญ่ขึ้นครับผม ใหญ่อยู่นะ <laughs> อีกชนิดหนึ่งครับ อันนี้คือปลาแก้มช้ำนะครับ โอ้ยมันดิ้นมันดิ้น มันจะมีจุดสีแดงๆตรงนี้ครับตรงแก้มมัน ลักษณะมันก็คล้ายๆเหมือนปลาสูบเลยนะ แต่มันจะมีจุดตรงนี้ครับจุดตรงแก้มแดงๆนะครับอันนี้คือปลาแก้มช้ำนะครับเป็นปลาไทยโบราณนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยตรงที่น้ำมันไม่แห้งนะครับ ได้ปลาไทยโบราณอีกหนึ่งตัวนะครับโอ้โหหมายนี้สุดยอด สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เวลาเรา เลือกเบ็ดตัวเล็กนะครับ สำหรับตกขนมปังนะเราก็เลือกตะขอที่มันยาวๆหน่อยครับ ตัวเบ็ดที่มันยาวหน่อยเพราะเวลาเราบีบขนมปังตรงเนี้ย จะได้บีบง่ายๆครับ เลือกตัวที่มันยาวหน่อย แล้วก็ ลูกหมุนนี่ก็เลือกตัวเล็กๆเลยครับเล็กสุดเลย มันมีประโยชน์นะครับเวลาลมหรืออะไรเงี้ยเวลาเราเหวี่ยงเหยื่อไปเงี้ย ลมมันจะได้ไม่ลู่มากครับเวลาเราเหวี่ยงไปปุ๊บมันจะได้ ไม่ปลิวมากครับผมแล้วก็มี stopper ทุ่น stopper อย่างที่ผมบอกครับว่าการทุ่นมันรูดแล้วผมเคยเจอเวลาใส่เข้าไปแล้วทุ่นมันรูดเลย ใส่ตัว stopper กันไว้ที โอเคนี่ก็เป็นชุดที่ตก หมายเล็กๆครับหมายร่องน้ำเล็กๆอะไรประมาณนี้ครับผม ก็ ขนมปังวันนี้ work อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวก็จะจบคลิปเดี๋ยวพาไปดูสัตว์ป่าสงวนครับ เป็นนกครับผม โอเคได้หลายตัวอยู่ครับปล่อยเลย โอ้ เอาลง ตรงนี้มันไม่เคยแห้งนะครับ มันเป็นคลองใหญ่อยู่ ไม่ใช่คลองนะเป็นร่องน้ำใหญ่ครับแต่ไม่เคยแห้งครับอันนี้